ก่อน สวัสดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัว channel ตำมะยมใส่ขนมจีนใส่กุ้งค่ะ แต่ผักไม่มีนะคะวันนี้ กินหน้าบ้านเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณไม่เอาบางปนกรุบกรุบเมียกจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวเมืองบัว channel เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ อ่ะมาเร็ว เขาเขาฟังกินกินอะไรคะ แคบหมูนะมาจ้ายั่วๆเลยจ้าบรรยากาศแบบสบายๆนั่งหน้าบ้านค่ะ
ไม่ชวนย่างด้วย
เฮ้ยย่าไม่มา แซ่บ
วันนี้เราหนุกมา
นี่จ้าใส่กุ้งด้วยค่ะ แต่ไม่รับประกันว่าอาการข้างเคียงจะเป็นยังไงนะคะลองดูค่ะ
แล้วกุ้งกุ้งชื่ออะไรอ่ะ
กุ้งก็ชื่อกุ้งเลยค่ะลุง
ก็ถามว่าชื่อกุ้งมันชื่ออะไร
แคบหมูค่ะแคบหมู มาเร็วกินด้วยกันค่ะ
แคบหมูเลย
นั่นแหละครั้งแรกไม่ไม่เคยตำทีค่ะ ยั่วๆจ้า
เห็นแต่แต่ว่าว่ามีคนยืนกันนางไปอ่ะ คนนั้นนู้นนะ
ฟองเสาค่ะไปหาพี่สาวค่ะ มาจ้ายั่วๆจ้า
มันเหมือนส้มตำใช่ไหม
ค่ะ ครั้งแรกไม่เคยทำที ลองทำดูใส่น้ำปลาร้ายั่วๆเลยเนี่ย
กินเนี่ยนุ่มจีนเนี่ย
ปลาร้าไม่
นี่แหละน้ำปลาร้าค่ะมาเลยค่ะ ไอ้เจี๊ยบไม่กินด้วยชวนไม่ไม่ยอมกิน
ก็ลุย
ฮะ
เขาลุย แต่ไม่กิน
ไม่เป็นไร
ส้มตำได้ได้กินกันไม่ได้กินเป็นมีตำตัว
อือหือ นี่ค่ะแค่หมูยั่วๆจ้ะ
ถุงก็อะไรกับ
แต่น่าแต่ร่มบุญสามสิบห้าสิบ
อือหือ
ยี่สิบ
กองเชียร์ค่ะแต่ไม่ยอมใครไม่ใครกินด้วย เขากินแต่แคบหมูอย่างเดียวค่ะ
กินปลาร้าไม่เป็น
อร่อย ยั่วๆ
นี่คือบ้านตานู้นมันไม่ใช่
น่วงจ้ำอย่างมาอย่า
อืม มาค่ะคุณเพื่อนค่ะตำมะยม
มาเร็วตำไม่ยอม
แซ่บๆมาจ้า นี่ใส่กุ้งสะดุ้งด้วยจ้าร่อยร่อยร่อย
ไปต้องกินน้ำมันหนาว
มาเร็ว แซ่บ ได้บรรยากาศ ไม่เคยตำใส่ทีอุ้ยอร่อยมากโอ้ยตายกระเด็น มาจ้ายั่วๆจ้า
อ๋อนี่นมตั้งเลย
อืม
ไหนไหมนมตั้ง ถึงลูกกี่บาทอ่ะ แต่วันนั้นนั่นไอ้ไอ้กากหมูไอ้ร้อยสิบร้อยใส่อันนึงมันก็เก๋ามันเหนียวกัดไม่ออกอันอื่นอันกรอบกรอบอันนั้นอันเหนียวเหนียว
เห็นไปเที่ยวไม่เห็นมีของฝากเลย
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ปลาแล้ว อันนี้ก็มันจ้องไปจะนี่ใช่ไหมพวกกะลี่ จากไรก็จ้องมา
อือหือมาเร็วตัวเองเมื่อกี้นะ
แต่ก็ร้อยอันนั้นแกก็หัวร้อย
อือหือ แซ่บ
อันนี้มันตื่นยิ้วมั้ง
มันมันเข้มต้องตังไงแกกระเทียมไม้
อุ้ยน้ำพริกอันนู้นอร่อยมากเลยน้ำพริก อู้อร่อยมาก
คือเหมือนกันนะพี่
อร่อย
เล็กมาก
เลยก่อน
พี่ตามขนมจีนค่ะตามขนมจีนมายมจ้า
ไปเลยไปเลย แต่มันอ่าที่ ดูก็ลองว่าทำไรร้อยทำไรร้อย ร้อยนั่น
แซ่บค่ะ อืมยั่วๆเลยจ้า มายมหลังบ้านค่ะ
อันนี้มันใช่ปากกรอบคุณเอง
ปีนมาเมื่อกี้ อือหือ สุดยอดเลย
เขายิ้มดำกันทุกคนเลย
มาจ้ายั่วๆค่ะ
ต้องมาทุกคน
เจ๊เจ๊จะหลวกอยู่ตรงแต่ละทุกคน
ไอ้อดก็กุ้งไงอดจะกุ้งเร็วแล้วเนี่ย
จับ
เราทำอดจะกุ้งทำปื้อ เอาก็นั่นออกไปเลย
แต่ไปไม่แล้วพิมพ์ได้ก็ทำไม่แล้ว
อืมเขาก็ลดออกไปเลยไอ้
อือหือ
มันไปส่งลูกเลย
กุ้งสะดุ้งอีกจ้า
ร้อยกรอบนี้
ร้อย
มาจ้ายั่วๆจ้า
แต่นานนั้นถ้าไปจะไม่ก็แวะที่ได้นานมันเป็นจุดอะไรนะ แต่แต่จริงได้ไปเจอว่าปากกันกับวัดล่องคุณก็ไม่แวะในโปรแกรมมีแต่ก็ไม่แวะก็เผื่อไอ้อีง่าย
มายมยั่วๆเลยจ้า
แต่นี่มันทุกไปแต่ว่าไม่เคยไปที่แต่ก็เลยไอ้ วัดนั้นช่วยนะวัดวัดที่ว่าที่มันช่วย
อือหือ
จำที่วัดเสียได้สักวัดนึงเรา
แซ่บ
เดี๋ยวมันกินน่ากินกินแบบ
มาจ้ะ ด้วย
นี่ตอนเย็นแม่ก็มารับเราเลย
มารับไปซื้อข้องก่อนหลังแม่ได้ซื้อทุกวัน
ที่ไปนอนนู่นว่าจะมาจุกนั่นเลย ที่จะไม่กล้าไม่ได้นอนไป
ไป แถวบ้านใหม่
บ้านใหม่ได้
เอาก็ทางห้องแม่จ้ะ
ได้ไหมสั่งห้องเม็ด มามันมาจากห้องเม็ดเหรอ
แซ่บ
ทางห้องแม่
หืมบรรยากาศ
บ้านตรงกลาง
แซ่บหลาย
แต่ที่กินน่ากินนี่เลย
ยั่วๆจ้า โมจ้าไม่เอาบางโปนมาหบน้องยมจ้า
รถไม่ยงเหรอ
อืมอืม แซ่บ
ทำที่ก็ได้กิน
เขากะว่าจะ มากินด้วยไม่มีใครกินกับเรา อืม
บ้านนะเนาะ
เห็นไหมที่รถได้แล้วนู้นนะ แต่จำเยอะๆดีนะไม่ต้องรถได้ดีเลย บอกไอ้เราใกล้ไม่
มะยมยั่วๆจ้า
แต่เราไม่ใกล้เดี๋ยวนู้นมันผ่ามาเอาแต่แม่มันไม่อยู่ เออเจ้าเราไปปลุกอีเป็ด แม่มันตั้งให้ปลุกหรือมันเรียนออนไลน์ เนี่ยทีมปลุกอย่างเดียวเราเจ็บนะ
แซ่บ
ได้มากเราเจ็บ โอ้ยลูกก็ป้าตัด ลูกป้าตัดตับโผ
นี่
กินได้ลูกกินเลย
โผมันไม่จ่าวก็เก่า
อร่อยไหม
ก็อยู่ใกล้
มาบอกดิว่าแคบหมูอร่อยไหม
ป้าไม่ได้แต่ป้า
อร่อย
อร่อยค่ะมาอย่างนี้อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อ่า
เล็บหมูอร่อยก็
ต้องเอาส้อมลืมไป หืม
เทียบ
คะ
ความนึง
โอ้ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ มีไหมคะ เอาค่ะเอาค่ะ
กินซื้อแบบทิ้งกินไม่ทิ้ง กินมัดอะไรยัง
ยังค่ะ ยังได้ค่ะยังได้ค่ะ อืมก็
อันนี้กินร้อน อันนู้นอันมันนี่กินร้อน
อร่อยแหละพี่หนุ่งซื้อมา
นี่
โอ้เบอร์รี่
แต่มันหนุกมาที่ตะกอน
กินไหม
เห็นพี่เมนซื้อมาฝากใครเดี๋ยว
ไอ้พวกหัวร้อน
กิน
ใครเคยกิน ฉันเก็บลูกหม่อนมาให้กินไก่นี่ค่ะนะ
ค่ะ
เปรี้ยว
กินนะได้
พอแล้วลูกไม่เอาค่ะเปรี้ยว
อ้วน
ไม่โจเล่
เรื่องอะไรต้องกินเอาไม่กินเดี๋ยวอ้วน
โอ้ย
จ้าอร่อยไหมหันไปบอกดิอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อ่านจะไปลงแพ้
อืม
ลงแพ้ลงแพ้แพ้หน้านอนนู้ แพ้หน้านอนเนาะ
ยั่วๆจ้ะ
ก็ลงแพ้มันก็มี
บวชบวชอะไร
ที่ห้องมันเนี่ย
โอ้แกนั่นไงกินร้อย
คนรับ
ว่างรถแม่
น้องปิ้งทำไม ไม่ไปลูก อือหือแซ่บ
ในบัตรไปถึงว่าบัตรที่ ดักดักว่าบัตร
กระโปรงยาว
ได้รถไม่ถึงเลย ไม่เด็ก
ขอบคุณค่ะ แหมจะให้ไหวเหรอ <laughs> ป้าเคนดูค่ะ ว่าใช้ตะเกียบช้อนตักยาก เออตะเกียบลำบากแล้ว
มันกินเป็นนะเราจับไม่เป็น
ฮะ อะไรเงี้ย
เออ
<laughs>
ไม่ใช่จะไม่เป็นเหรอ
ก็จับจับไม่ว่าพระเจ้าร้อนลงมัน
ก็จะไม่เป็นนะ
เป็นไม่เป็นได้ไงเรา เนี่ยได้อยู่ค่ะ อือหือ
ไอ้ใช่อย่างนั้นนะ
อืมเปรี้ยวสะใจมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าอาการข้างเคียงคืนนี้จะเป็นยังไงนะคะ <laughs>
เนี่ยจบเปรี้ยวนะลองไปเข้ามา
เออนู่นบ้านนอกไอ้เต้ยไม่เอาอ่ะน้องกันเดี๋ยวอ้อยอยู่บนตั้งจะบ้านนอก
ก็เป้
อ๋อ งัดเปื้อค่ะ กัด
อันนี้เวอร์ไม่จ่ายเลยเวอร์ไม่เหลือ
อะไรไปตับปึงอะไรตู้วะ
อืม
ยกมันก็ไปกินนะเป็นยก เป็นโชว์เลย
เปรี้ยวมากมากค่ะ
เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวสัก
ถ้าแบบซี่โอเค
แซ่บ
ดูในต้นไม้นู้นตั้งดึงออกมา
แบบเออใบอ้วนปุ๊บเลย
ใจกระจอกกิน
กินแบบนี้อร่อยเอา นี่แบบนี้หวาน
พอแล้วลูกเปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้อันหวานเพราะมันสุกมันไม่เค็ม
นี่ไง
ก็ปะ อะไรอ่ะ
เราไปป่าได้อะ เมื่อเมื่อวาน เมื่อเช้าไอ้เนี่ย ใช้ไว้ไปซื้อตอนเช้า
เดี๋ยวได้ปักจ้ะเดินก็จะไปรับ
เอาค้อนทุบ
แซ่บจ้าแซ่บยั่วๆเลยจ้า แดดก็ส่องได้บรรยากาศในการกินค่ะ
นี่ไปซื้อปักอย่างเดียว
ค้อนทุบเลยอ่ะ
อืม
ที่ไปซื้อดอกอ้อมซื้อดอกกระลำซื้อดอก
ได้น้องเอาค้อนทุบ บลูเบอร์รี่เลยเบอร์รี่เลยอ่ะ
แล้วทุบทำไมมันกินได้คะลูกหา
ได้เลยจ้ะ
มันเปรี้ยวน้องก็เลยทุบ มันสกปรก
แบบ
เปลี่ยนที่ซื้อก็เปลี่ยนบอดีซื้อ
โอ้ก็ตายแล้วเดี๋ยวแสบตาย เด็ดเด็ด เดี๋ยวแสบนะ
อะไรอ่ะ
มันกินเจี๊ยบแบบนี้
อะไรอ่ะ
ตะเกียบ
เต็มเต็มตัวมาจบข่าวค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
พอแล้ว นะ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้สาวมัว channel ก็ไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวแล้วครับสุดท้ายเราก็ยอมขอบคุณทุกการรับชมนะครับใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆโชคดีๆเข้ามาในครอบครัวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโชคเจียโชคเจียโชคดีโชคดีค่ะ
วัดนี้